หวยนะคะเวลาเรากินมันวันหนึ่งมันจะกินเราเพราะฉะนั้นเราเล่นหวยอย่างมีสติสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงเล่นอย่างมีสติแล้วเราจะมีสตังค์แต่ถ้าเราอะถ้าเราเล่นแบบเสียสติเราจะเสียสตังค์นะคะวิธีการเล่นหวยอย่างมีสติและมีสตังค์ฟังนะคะคุณ ให้คุณนะคะ เก็บเงินทุนนะคะสมมุติว่าคุณถูกสมมุติยกตัวอย่างเนาะคุณอะได้เงินจากการเสี่ยงโชคอันนี้พูดถึงทุกการเสี่ยงโชคเลยนะเพราะครูจะบอกให้ฟังนะการเสี่ยงโชคทุกอย่างมีผีพนันสิงอยู่มีสีเทาสิงอยู่ถ้าสมมุติวันหนึ่งอะค่ะเราออกไม่ทันหรือวันหนึ่งใจเราอะดิ่งลงไปนะคะตามพุทธศาสนาท่านก็บอกแล้วว่ามันเป็นผีผีทางผีก็จะมีผีทางดีกับผีทางไม่ดีนะคะเขาก็จะคิดว่าเอ้ยเราชอบเราสนุกเขาก็ดึงเราต่ำลงนะคะวิธีการนะคะ หนึ่งแบ่งทำบุญสองแบ่งทำทานคือทำบุญคือไปทำบุญกับพ่อแม่ทำบุญกับวัดทำบุญกับเด็กด้อยโอกาสหรืออะไรก็ได้อะค่ะเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำทานนะคะให้คนที่ด้อยกว่าเราให้คนขอทานให้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดเก็บไว้เป็นกองทุนห้ามควักมันมาออกเด็ดขาดสมมติเก็บแล้วนะเงินจากการเสี่ยงดวงฟังนะนี่คือสำคัญมากถ้าวันนี้คุณเสี่ยงดวงแล้วได้เงินเวลาคุณจะต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามเอาเงินส่วนนั้นออกมาเสี่ยงดวงอีกเด็ดขาด นี่คือเรื่องจริงค่ะ นะห้ามนะเพราะนั่นหมายถึงการกระชากเงินออกมาดิ่งลงไปเหมือนเดิมนะคะเราจะต้องสร้างเขาขึ้นนะอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆนะคะแล้ววิธีการเสี่ยงดวงอย่างที่บอกนะคะการเสี่ยงดวงต้องมีสติแล้วจะมีสตังค์ถ้าไม่มีสติจะหมดสตังค์นะคะอันนี้ฝากไว้เพราะเราก็ยังไม่เคยเห็นว่าใครจะมารวยจากการเสี่ยงดวงแบบนี้ก็โอเคมันสนุกมันพอได้บางเสียบางอะไรมันก็ต้องรู้จักเก็บนะอันนี้บอกไว้